คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงการรีวิวเกมเท่านั้น ไม่ได้เป็นการชักชวนลงทุนแต่อย่างใด ผู้ลงทุนควรศึกษาให้ดีก่อนลงทุน ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีควรได้รับคำแนะนำ ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสาร และวิธีการเล่นเกี่ยวกับเกม NFT และถ้าหากชื่นชอบคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เอาละครับ คลิปนี้เราอยู่กันกับแพลตฟอร์ม DNA Dapp กันอีกเช่นเคยครับ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ลองโอนเหรียญเข้าตัวแพลตฟอร์มให้ดูครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะโอนเหรียญเข้าตัวแพลตฟอร์ม และลองถอนออกมาให้ดูกันครับ แล้วก็จะสอนวิธีการรับ 4 USDT ด้วยนะครับ เพราะว่าผู้ใช้งานบางคนทักมาสอบถามผมค่อนข้างเยอะนะครับ ว่ารับยังไงบ้างนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยก็เข้ามาที่เว็บ dnadapp.net นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปวิดีโอครับ หลังจากที่เข้ามาที่เว็บไซต์ก็ล็อกอินกระเป๋า MetaMask ให้เรียบร้อยครับ ผมได้ทำการล็อกอินเสร็จเรียบร้อยครับ ด้านขวามุมบนเราจะเห็นเลขกระเป๋าของเราครับ ถัดมาครับวิธีการลงทุนหรือว่าใช้งานแพลตฟอร์มนะครับ ก็ตรง Purchase Program ตรงนี้ครับ เราจะเห็นตรง Amount ตรงนี้ครับ นั่นคือ Balance USDT ในกระเป๋าของเราครับ อย่างของผมนะครับ ตอนนี้มีอยู่ 20 USDT ผมก็กรอกตัวเลขไปเลยครับ 20 USDT ครับ หลังจากนั้นนะครับ กดทำการ Stake ได้เลยครับ เมื่อกดทำการ Stake ก็ยืนยันการทำธุรกรรมด้วยครับ แนะนำว่าในกระเป๋า MetaMask ควรมี BNB เป็นเศษค่าแก๊สการทำธุรกรรมด้วยนะครับ กดยืนยันเสร็จเรียบร้อยก็รอสักครู่ครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้เราลอง refresh หน้าจอดูนะครับเราจะเห็นนะครับ แผนการลงทุนของเราอยู่ที่ 20 ดอลเราสามารถ earn ได้อยู่รายวันอยู่ที่ 1.4 ครับ ก็กด harvest ได้เลยครับ เมื่อกด harvest ก็รอสักครู่ครับ ผมได้ทำการเคลมเสร็จเรียบร้อยครับ เราจะเห็นระยะเวลาตรงนี้นะครับ ก็ลดไปเรื่อยๆ ก็เวลาการเคลมตรงนี้นะครับ ผมก็ต้องรอวันถัดไปก็มาเคลมเวลาเดิมครับ แนะนำว่าตั้งนาฬิกาปลุกไว้ด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า USDT เข้ากระเป๋าของเรายังครับ นี่ USDT ของเราก็เข้ามาแล้วนะครับ 1.4 USDT ตามที่เขาคำนวณไว้เลยนะครับ ทีนี้ลอง refresh ดูนะครับ เมื่อ refresh นะครับ ก็จะมีประวัติการทำธุรกรรมครับ นี่คือการฝากไป 20 ดอล withdraw ครั้งที่ 1 ครับ 1.4 โอเคนะครับ วันนี้ผมสามารถถอนได้แล้วครับ 1.4 ดอลก็ประมาณ 30 กว่าบาทครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ <laughs> ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็เป็น referral program นะครับ ตามคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ที่บอกเอาไว้ครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการรับ 4 USDT ฟรีนะครับสำหรับผู้เล่นคนไหนนะครับที่สมัครใหม่ โดยตอนแรกนะครับก็ให้สมัครผ่าน referral link นะครับจะของใครก็ได้นะครับ หลังจากที่เราสมัครผ่าน referral link เสร็จเรียบร้อยครับ ให้เพื่อนกดที่ด้านขวามุมล่างครับ ตรงเครื่องหมายแชทตรงนี้ครับ เมื่อกดไปแล้ว ก็จะเด้งหน้าต่าง Telegram มาครับ ก็กดเปิด Telegram ได้เลยนะครับ เมื่อเข้าไปที่ Telegram นะครับ ก็จะเด้งหน้าต่าง DNA Customer Service ครับ ก็ทักทายไปเลยนะครับ พิมพ์อะไรก็ได้ครับ นี่นะครับ ก็หลังจากเราทักทาย Customer Service เรียบร้อยครับ ให้เราเข้ามาที่กระเป๋า MetaMask ครับ หลังจากนั้น Copy Address MetaMask ให้เรียบร้อยครับ แล้วก็เข้าไปที่ Telegram อีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อเราเข้าไปที่ Telegram ครับเขาตอบกลับเราเรียบร้อยครับ ก็ให้พิมพ์เลขกระเป๋าไปเลยครับ โดยการพิมพ์ว่าเราสมัครผ่านใครมานะครับ ยกตัวอย่างเช่น แล้วก็ส่งเลขกระเป๋าไปครับ ก็หลังจากนั้นนะครับทาง Customer Service ก็จะตรวจสอบเลขกระเป๋าของเราครับ เดี๋ยวเรายืนยันอีกครั้งนะครับโดยการส่งลิงก์วิดีโอไปครับ เพื่อเป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็แชร์ลิงก์ YouTube ให้เขาดูก็ได้ครับ เมื่อ Copy ลิงก์เสร็จเรียบร้อยครับ ก็ให้มาแชร์ที่หน้าตรงนี้ครับ เขาก็บอกเงื่อนไขนะครับ เพื่อเป็นการรับเหรียญควรจะมีค่าแก๊สอยู่ด้วยนะครับ อยู่ที่ 0.004 BNB เพื่อที่จะสามารถรับ 4 ดอลได้นะครับ นี่นะครับ ก็ให้เรา Copy ตรงนี้มาครับ ก็หลังจากที่เรา Copy นะครับ ให้เข้าไปที่ Twitter ก็โพสต์ไปเลยครับ นี่เกินมาครับ ลบออก ก็กดทวิตได้เลยครับ เมื่อเราทวิตเรียบร้อยครับ ก็ให้ทำการแคปหน้าจอครับ เมื่อแคปเสร็จเรียบร้อยครับ ก็เข้าไปที่หน้า Customer Service Chat อีกทีหนึ่งครับ หลังจากนั้นก็บอกเขาว่าเราทำการทวิตเรียบร้อยแล้วครับ ก็ให้เขาทำการเช็คสักครู่ครับ เมื่อเขาตอบโอเคนะครับ เราก็รอสักครู่ เขาทำการ add กระเป๋าของเราเป็น whitelist ก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ทีนี้เรากลับไปที่หน้าเว็บไซต์ครับ เมื่อกลับมาที่หน้าเว็บไซต์ครับ ให้เพื่อนทำการ refresh สักหนึ่งรอบนะครับ เมื่อ refresh เสร็จเรียบร้อยครับ ให้เพื่อนกดคำว่า Novice Program ตรงนี้ครับ ก็กดคลิกได้เลย หลังจากที่กดคลิกแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มาครับ เพื่อนๆสามารถกด receive ได้เลยครับ กด receive ก็รอสักครู่ครับ ยืนยันการทำธุรกรรมให้เรียบร้อยครับ โอเคครับ เมื่อกดยืนยันการทำธุรกรรมเสร็จเรียบร้อยครับ ให้เราลอง refresh อีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อ refresh เสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มาครับ ให้เพื่อนกดคำว่า sign in ได้เลยครับ เมื่อ sign in เสร็จเรียบร้อยครับ ตรง receive ตรงนี้นะครับ จาก pending ก็ย้ายมาตรง receive ตรงนี้ครับ หลังจากกดคำว่า withdraw ได้เลยครับ เมื่อกดคำว่า withdraw ก็ยืนยันการทำธุรกรรมให้เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราไปดูในกระเป๋า MetaMask กันครับ ใน MetaMask ของเรานะครับ 4 ดอลเมื่อกี้เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ เราจะเห็นว่าขึ้นตรงนี้มาแล้วครับ จากเดิม 1.4 USD ก็เป็น 5.4 USD แล้วนะครับ ก็ง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถรับ 4 USDT ฟรีๆเลยครับ ก็ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ บ๊ายบาย